สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะสำหรับสาระน่ารู้ดีๆที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะพลอยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเลยค่ะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายข้อมูลที่พลอยนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะนั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตัวสารสกัดจากน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้หญิงที่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนไม่ว่าจะเป็นปวดท้องประจำเดือนหงุดหงิดและก็สิวบุกในช่วงวันนั้นของเดือนต้องรีบมาฟังทางนี้เลยนะคะสำหรับน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสนะคะเขาเป็นกรดไขมันจำเป็นที่สกัดได้จากดอกอีฟนิ่งพริมโรสนั่นเองค่ะมีลักษณะเป็นพืชล้มลุกที่มีดอกสีเหลืองและเป็นพืชที่พบมากในแถบของอเมริกาเหนือและยุโรปเรียกได้ว่าเป็นพืชดั้งเดิมของชาวอินเดียแดงของอเมริกาเลยนะคะโดยได้มีการค้นพบนะคะว่าเจ้าตัวน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการรักษาสุขภาพเกี่ยวกับด้านต่างๆตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลยละค่ะด้วยสรรพคุณต่างๆมากมายที่มีอยู่ในน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสที่มีต่อร่างกายและเป็นสรรพคุณที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวางไปทั่วโลกจึงทำให้ผู้คนเนี่ยก็ต่างที่จะขนานนามให้กับเจ้าตัวน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสของเรานะคะว่าเป็นเจ้าแห่งการรักษาทั้งปวงเลยละค่ะน้ำมันที่สกัดได้จากดอกอีฟนิ่งพริมโรสนะคะเขาก็จะอุดมไปด้วยกรดไขมันจำเป็นชนิดไม่อิ่มตัวในกลุ่มของโอเมก้า 6 ค่ะซึ่งกรดชนิดนี้นะคะจะมีชื่อว่าแกมมาไลโนเลนิกซึ่งเป็นกรดไขมันที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเองได้นะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเพียงเท่านั้นและเมื่อเราเนี่ยได้รับกรดแกมมาไลโนเลนิกจากการรับประทานน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเข้าไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวกรดชนิดนี้นะคะก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นพรอสตาแกลนดินที่มีส่วนประกอบคล้ายกับฮอร์โมนแถมยังมีประโยชน์กับร่างกายอีกด้วยละค่ะงั้นเรามาฟังกันดีกว่านะคะว่าเจ้าตัวแกมมาไลโนเลนิกที่มีในน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเนี่ยเขามีคุณสมบัติเกี่ยวกับด้านใดบ้างค่ะได้มีการศึกษานะคะเขาบอกว่าเจ้าตัวน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเนี่ยสามารถที่จะช่วยลดสิวได้ซึ่งการศึกษานี้นะคะเป็นการศึกษาวิจัยของทางภาควิชาโรคผิวหนังวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลที่ประเทศเกาหลีค่ะโดยได้ทำการศึกษาผลของการรับประทานอาหารเสริมในกลุ่มของโอเมก้า 3 และกรดแกมมาไลโนเลนิกที่มีต่อผู้ที่เป็นสิวผดค่ะระยะเวลาในการทำการศึกษานี้นะคะมีระยะเวลาถึง 10 สัปดาห์โดยใช้ผู้เข้าร่วมทั้งหมด 45 คนค่ะซึ่งคนที่เข้าร่วมทั้งหมดนะคะจะมี ความรุนแรงของสิวอยู่ที่ระดับเล็กน้อยจนถึงปานกลาง และได้ให้รับประทานแกมมาไลโนเลนิกเนี่ยในปริมาณ 400 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน จากผลการศึกษานี้นะคะ ก็ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่า เจ้าตัวกรดแกมมาไลโนเลนิกที่มีอยู่ในน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเนี่ยเป็นโอเมก้า 6 ที่แพทย์ผิวหนังส่วนใหญ่นะคะเขาใช้ในการรักษาภูมิแพ้ผิวหนังและโรคสะเก็ดเงิน สามารถที่จะช่วยลดปัญหาสิวได้ โดยการลดกระบวนการอักเสบของสิว แถมยังช่วยต้านการเกิดสิวจากการยับยั้งสารลิวโคไตอีนได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ อีกทั้งนะคะในน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเนี่ยก็ยังที่จะสามารถช่วยบรรเทาอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนได้ค่ะ โดยได้มีการศึกษาที่ประเทศอิหร่าน จากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ เขาได้ทำการศึกษาผลของอาหารเสริมในกลุ่มของวิตามิน B6 วิตามิน E และน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสที่จะเข้ามาช่วยลดอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือน ในกลุ่มผู้หญิงอายุ 20-45 ปีเป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์พบว่ากลุ่มอาหารเสริมกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีประสิทธิภาพในการช่วยบรรเทาอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนได้ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะก็จะไปสอดคล้องกับข้อมูลของทางเช็คชัวร์แชร์จากกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคของคณะกรรมการอาหารและยาที่ได้ทำการออกมายืนยันแล้วว่าน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเนี่ยสามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนได้จริง และเรายังได้พบข้อมูลการศึกษาวิจัยที่ศูนย์วิจัยการเปลี่ยนแปลงนรีเวชวิทยาโรงพยาบาลอิหม่ามฮุมเซนมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ชาฮีดเอซิตี้ที่ประเทศอิหร่านค่ะ ซึ่งในงานวิจัยนี้นะคะเขาเป็นการศึกษาผลของการรับประทานน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสต่อการรักษาอาการร้อนวูบวาบในวัยหมดประจำเดือน การศึกษานี้นะคะเป็นการศึกษาทางคลินิกเป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์ กับกลุ่มสตรีในวัยหมดประจำเดือนในช่วงอายุ 45-59 ปีจำนวนถึง 56 คน โดยให้รับประทานน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสในปริมาณ 500 มิลลิกรัมต่อวันพบว่าความถี่และความรุนแรงของอาการร้อนวูบวาบของสตรีวัยหมดประจำเดือนกลุ่มนี้ที่ได้รับน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสลดลงและดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มยาหลอกค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังพบข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติของเจ้าตัวน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าจะให้ยกมาพูดในวันนี้ทั้งหมดเวลาในวันนี้อาจจะไม่พอนะคะ และถ้าหากใครนะคะที่พอฟังข้อมูลแล้ว อยากจะลองหาผลิตภัณฑ์น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสมาลองรับประทานดูเนี่ยแนะนำให้หาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เขาทำการนำสารสกัดจากน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเพียวๆ 100% เนี่ยมาทำการบรรจุเป็นเม็ด เพื่อให้ง่ายต่อการรับประทานและไม่มีผลข้างเคียงในเรื่องของน้ำหนักค่ะสำหรับการรับประทานนะคะ แนะนำให้รับประทานในปริมาณ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน รับประทานเป็นก่อนอาหารมื้อเช้า 15 นาที จะดีที่สุดค่ะ และสำหรับข้อควรระมัดระวังในการรับประทานน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสนะคะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักไทรอยด์เป็นพิษ รวมถึงผู้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับมดลูก และผู้ที่กำลังใช้ยาที่ไปมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเพื่อความปลอดภัย ยังไม่แนะนำให้รับประทานค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์ใด ๆ นั้น เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เราควรขอเข้ารับคำปรึกษากับแพทย์เภสัชกรผู้เชี่ยวชาญ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับข้อมูลดีๆ ที่พลอยนำมาฝากกันในวันนี้ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะได้สาระน่ารู้แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมกันไปมากพอสมควรเลยละค่ะสำหรับใครที่พอฟังรายละเอียดข้อมูลในวิดีโอนี้แล้ว อยากจะพูดคุยสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันได้ ภายใต้คอมเมนต์วิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าหากใครนะคะสนใจอยากจะเข้ามาปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญหรือเภสัชกรของเรา ก็สามารถทักเข้ามาตามช่องทางข้างๆนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆคนที่ติดตามกันมา ถ้ายังไงแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ